พุธกลางคืนนะคะ สาสารเนโตเทมันโททิพจักขุงวิโสทายิ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง จนถึง ยี่สิบแปด จ้ะ โอ้ได้ไพ่ หนึ่งดาบ ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่แบบ ขยันขันแข็งมากเป็นพิเศษอะถ้าพูดถึงสุขภาพก็แข็งแรงดีเออแต่ระวังเจ็บคอนะช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่คุณจะต้องใช้อำนาจไม่รู้บ้าน้ำลายไหมนะเป็นช่วงที่แบบว่าคิดอะไรจะต้องทำอะไรต้องทำให้ได้อะนะคะโดดเด่นมากสำหรับชายหนุ่มสาวๆก็จะไม่ค่อยอ่อนหวานนะนะคะ นะจะมีคนมาคุยมาปรึกษามาหารือเรื่องงาน ไพ่แบบเนี้ยบางทีมีคนเข้าหาเนาะเอ่อบางคนก็ทำให้คุณหงุดหงิด บางคนก็หวังดีกับเรามากจนเกินไปทำให้รู้สึกเครียดบางคนก็ มาใส่ร้ายคุณก็มีนะคะอันนี้มันมีคนเข้าหา บางคนก็ไม่รู้ว่าเข้ามาเพราะหวังผลประโยชน์หรือเปล่าต้องดูให้ดีตัวคุณเองก็สนใจในเรื่องของธรรมะธรรมโมนะคะสนใจในเรื่องของการศึกษาหาความรู้อย่าใจดีอะไรกับใครมากเกินไปนะ เอ่อเพราะบางทีใจดีกับคนอื่นมากเกินไปกลับกลายเป็นว่าอีกคนอื่นเอาพูดเอาคุณไปพูดเสียหายหรืออาจไปใส่ร้ายคุณแบบเบาๆก็ได้นะคะเนาะเออประตูวันที่ยี่สิบสามประตูปิด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองประตูเปิดยี่สิบสามอึดอัดใจเหนื่อยนิดนึงนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่คนเยอะอะบางคนก็ทำวิทยานิพนธ์บางคนก็ทำเอ่อรายงานทำนู่นทำนี่เหมือนต้องหาความรู้อะนะจ๊ะถ้ามีปัญหาเรื่องงานนะไพ่แบบนี้มันหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าคุณทำงานราชการหรือทำงานประจำเนาะไพ่แบบนี้มันหมายถึงการหาความรู้หรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะวุ่นวายเรื่องคนนิดนึงตำแหน่งหัวหน้าไม่สู้ดีนะคะหรือว่าคุณพ่อป่วยไหมตำแหน่งแฟนก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แฟนอยู่ไกลแฟนป่วย แฟนติดต่อไม่ได้บางทีคุณก็จะพูดไม่ค่อยเพราะกับแฟนแฟนหรือคนที่คุณรักอันเดียวกันนะบางคนบอกไม่มีแฟนก็คนที่เรารักหรือเราไปพัวพันกับเขาเยอะๆช่วงนี้แหละเพื่อนรักก็ได้ นะคะระวังเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด ฐานดวงบริวารลูกเต้าถือว่าดีคุณเป็นคนใจดีใจบุญธรรมะธรรมโม บางทีมีคนที่คุณรู้สึกไม่ชอบมาคุยมาพูดนะคะมาขอคำปรึกษาเอ่อคุณก็จะใจอ่อนว่าจะไม่ชอบว่าจะไม่ชอบว่าจะไม่ยุ่งก็เผลอช่วยเหลือเผลอให้คำแนะนำปรึกษาระวังนะคะเขาจะตีความผิดแปลงสารผิดทำให้เกิดปัญหาได้นะจ๊ะมีดวงเดินทางเนาะมีดวงมีคนมาหานะคะมีดวงขยับขยายงานนะคะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นแต่อาจจะสะดุดบ้างโดยเฉพาะช่วงวันที่ยี่สิบสาม อึดอัดใจงานเยอะงานหลายอย่าง นะคิดหลายอย่างอยากทำหลายอย่าง ปวดหัวนะไพ่แบบเนี้ยเนาะ เออนะคะอันนี้มันขึ้นเลยว่า เครียด ความเครียดมาบางทีอาจจะจริงจังกับงานมากเกินไปจริงจังกับคำพูดมากเกินไปจริงจังกับ ความสัมพันธ์หรือจริงจังกับคนอื่นมากเกินไปถ้าเป็นอยู่ก็ต้องเบาๆลงหน่อยนะคะประตูวันที่ยี่สิบห้าปิดนะ ยี่สิบหกก็ประตูนอนอะ <laughs> ประตูแห่งไอเดีย แต่ถ้าถามถึงงานก็อาจจะยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง แต่มีการบริหารจัดการที่ดีขึ้นนะคะ เนาะ เบื่อเซ็งปลีกวิเวก อยากไปบวช อยากไปถือศีล อยากพักหลังจากที่ทุ่มเททำงานมาเหนื่อย ในสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือต้นสัปดาห์ นะได้ไพ่เลเวอร์ เออ นะคะ จะมีคนหมั่นไส้นะตัวเอง ในช่วงนี้มันจะมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกในกลุ่มในสายงานที่คุณทำนะคะ แต่หลายๆคนก็กำลังจะต่อยอดเรื่องงาน ก็ขยายตัวเรื่องงานจะไปคุยเรื่องผลประโยชน์ จะแบ่งสรรปันส่วนกันว่าเธอจะเอาอะไรอะไรยังไงนะคะ บางคนที่เจอปัญหาเรื่องคน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ แชร์ตลาดเราไปอะ บางทีถึงเวลาที่เราอาจจะต้องหาอะไรมาทำเพิ่มมาขายเพิ่มนะคะ ดูว่าทำอะไรอะเนาะ เออ คนทำงานประจำก็จะมีฟีลน้อยอกน้อยใจคนในที่ทำงาน รู้สึกแบบว่าเหมือนใครๆก็ไม่ค่อยเข้าใจเราอะ หรือรู้สึกว่าผลงานที่เราทำคำพูดที่เราพูด คนไม่สนใจอะ ไม่รู้เขาไปสนใจหรือไปฟังใครคนอื่น บางทีก็ทำให้เรารู้สึกน้อยใจ แฟนยังเป็นแฟนอยู่นะ <laughs> นะคะ ถ้างอนกันปรับความเข้าใจกันสักนิดนึง ประตูงานถามว่าเปิดไหมเปิด แต่มันเป็นฟีลแบบทำเรื่อยๆ ทำเอื่อยๆ ทำบ้างไม่ทำบ้าง ทำตามอารมณ์หรือเช้าชามเย็นชาม เพราะฉะนั้นคนที่ทำธุรกิจของตัวเอง คนที่ทำงานอาจจะต้องฟิตตัวเองและต้องขยันมากขึ้น ถึงเวลาต้องหารายได้ทางอื่น หรือถึงเวลาที่ต้องพัฒนาตัวเองให้ดีให้เก่งขึ้นแล้วแหละนะคะ นะ ผลงาน เขาเรียกว่าอะไรอะ ผลงานเนี่ยจะโชว์เสมอ เออ เขาไม่เห็นวันนี้ เขาก็ต้องเห็นวันหน้า แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ หลายๆคนกำลังรู้สึกอยากจะเปลี่ยนงาน ไปสมัครเอาไว้หลายๆที่มีโอกาสมีเข้ามาให้เลือก แต่ถ้าใครเปลี่ยนไม่ได้ เพราะมันเป็นงานประจำ มันเป็นงานที่มั่นคง จะบอกนะว่าให้หางานอดิเรก หรือหาอะไรทำ support เผื่อเกษียณ เผื่อหกสิบออก หรือทำไปสักห้าปีหกปีแล้ว เอ้ย มันได้เงินดีกว่างานประจำไว้เฮ้ย แล้วตัดสินใจออกก็ได้ เออ เนาะ บางทีเครียด เครียดเพราะคนอื่นด้วย เครียดเพราะฟังคนอื่นเยอะด้วย เครียดเพราะเขาใจดีมากเกินไปด้วย เออ อารมณ์นี้นะคะ เนาะ ประตูเงินยังโอเค เงินยังมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็หาทางใช้เรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะ ซื้อของฮิวใจ ซื้อของที่อยากได้ ให้ไปกับลูกเต้า หรือให้ไปกับของที่ชอบ บางคนสายมูช่วงนี้คุณก็จะตะเวนไหว้พระทำบุญ หรือบางทีก็จะตะเวนแบบว่าทำบุญในแบบที่ชอบอะนะ มากเป็นพิเศษ บางคนก็กำลังเก็บเงินทำสวยนะคะ เอา เอาเงินไปทำผม ไปทำสีผม เอาไปฉีดฟิลเลอร์ ฉีดโบท็อกก็ว่ากันไปตามนั้น แต่ถ้าใครกำลังวางแผนในเรื่องของการไปปฏิบัติธรรมเชียร์ให้ไปดีจ้ะนะคะ คนมีคู่อยู่แล้วจะมีดวงห่างกัน บางคนก็ทะเลาะกันน้อยอกน้อยใจกัน มีปัญหากันเพราะญาติพี่น้อง หรือมีปัญหากันเพราะคนอื่นนะคะ ประตูโชคเป็นประตูความโลภนะ สัปดาห์นี้ถ้าจะซื้ออย่าโลภ หวังรางวัลที่หนึ่งยังไม่ได้หรอก ซื้อติดเอาไว้ขำๆสักใบหนึ่งก็พอเนาะนะคะ นะ เความรักคนโสดมีโอกาสพบรักความรักเบ่งบานบางคนก็วางแผนสร้างชีวิตแต่งงานใช้ชีวิตด้วยกันนะคะบางคนก็วางแผนมีลูกมีเต้าคนที่อยู่กันมานานนะคะบางทีจะมีฟีลน้อยอกน้อยใจกันบางทีจะมีปัญหากันเรื่องญาติพี่น้องนะคะต้องแยกให้ชัดเจนแต่บางทีอ่ะมันแยกไม่ได้ก็ถึงทางที่ต้องเลือกความรักมาถึงทางแยกงานไม่เหมาะที่จะทำอะไรอย่างเดียวนะอาจจะต้องหาอะไรทำเสริม ถ้าเกิดขายอะไรอยู่ก็อาจจะหาตัวใหม่มาทำเพิ่มศึกษาดูให้ดีนะจ๊ะไปสมัครงานเนอะคนตกงานอะ นะคะ อ่ะเนาะมาดูเรื่องของสีเนาะอ่ะสุขภาพก่อนสุขภาพเนี่ยพี่หวานมาว่าจริงๆคุณยังแข็งแรงแหละแต่ว่าตามที่บอกบางทีจะมีความเครียดผมร่วงผมบางผมขาวผมหงอกของคู่ในร่างกายมีปัญหาหรือเจ็บคอแต่รวมๆยังถือว่าแข็งแรงดีนะจ๊ะนะคะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้เป็นโทนฟ้าเขียวการทำบุญนะได้ไพ่พระ ได้ไพ่ฤาษีมาบางทีพระกับฤาษีมาถ้าเข้ามาในฐานดวงช่วงนี้ถ้าพูดถึงความรักอ่ะบางทีมันจะจืดๆหน่อยถ้าไม่เข้าใจกันอ่ะถ้าศีลไม่เสมอกันเนี่ยอยู่กันยากเนาะ อ่ามันจะวุ่นวายนิดนึงไพ่สองใบนี้มาถ้าถือศีลวิปัสสนากรรมฐานได้เนี่ยดีดี ให้อภัยให้อภัยฟังเทศฟังธรรมกล่อมกกล่อมเกลาใจเราเสริมดวงดีมากเลย นะคะเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเอ้ยฉันทำโอเคทุกอย่างแล้วเพราะเป็นสายบุญอยู่แล้วจะบอกว่า สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่อยากจะทำบุญอะไรเนี่ยเขาบอกว่าดูแลคนในครอบครัวพ่อแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ดูแลเขาให้ดีเป็นการเสริมดวงที่ดีที่สุดไม่ต้องไปที่ไหนไกลคุณโบโบจิใช่ไหมสวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามายินดีต้อนรับจ้าไม่ทันการงานเดี๋ยวพี่หวานลงเป็นคลิปให้ทีหลังเนาะนะคะมาต่อนะอ่ะครบแล้ว โชคบอกไปแล้วนะว่าไม่ค่อยเด่นนะคะวันแห่งความโชคดีไม่ระบุที่ชัดเจนเพราะมันเป็นไพ่กลางๆเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าตามวาสนาอยู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเปิดทางให้หรือเปล่านะคะอย่าซื้อเยอะนะพอลุ้นพรุ่งนี้ได้อยู่เลข เอ่อสองหนึ่งห้าจ้ะ ใครกำลังคิดจะซื้อของอะไรเข้าบ้านจะทำมุมนั้นให้เป็นแบบนี้จะทำตรงนี้ให้เป็นแบบนั้น นะคะหรือกำลังคิดว่าเอ๊ะจะเก็บบ้านจะเก็บห้องจะทำความสะอาดตรงจุดไหนอย่าเอาแต่คิดนะต้องทำสักหน่อยจะดีนะจ๊ะสัปดาห์นี้เนาะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่บอกคุณว่าถ้าคิดอะไรต้องทำ เออต้องทำ เริ่มอะไรสักอย่าง นะคะ เนาะคิดอะไรต้องคิดเอาแต่คิดไม่ได้ละสัปดาห์นี้นะจ๊ะ